วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดี วันนี้มาอยู่กับมีอะไรเกมนิ่งกับเกม Age of Arena นะครับ ไอที่ผมบอกว่าผมจะทำคลิปนี่คือ ตอนแรกว่าจะทำอิรูนาแต่ผมเปลี่ยนใจ ไม่รู้จะทำอะไรดีอิรูนาผมไม่ค่อยเข้าเล่น เดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรทำซะแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น stream เปลี่ยนเป็น cast เกมนี้ก่อนครับ อยากให้คนมาเล่นหน่อย add เพื่อเดี๋ยวผมทิ้งนี่ด้วยเพื่อน เดี๋ยวให้ add มา นี่ครับผมอยู่เซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟ3 เอเชียแปซิฟิกใช่ปะอ่านถูกปะ เซิร์ฟ3เลย ชื่อเกมนี้ ชื่อเกม Age of Arenas นะครับ เป็นเกม MOBA คล้ายๆเกมพวก LOL HoN แบบนี้ครับ เล่นในมือถือ นี่มันจะมีให้ login Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไอ้นี่ให้ดู ว่าระบบมันมีอะไรบ้าง ไม่ได้ เข้ามาตอนแรกมันจะให้ตั้งค่าเลือกประเทศ ครับไม่ได้อะไรวะ นี่ครับ มาดูตรง เอ้ย ไปดูนี่ก่อนดีกว่า มาดูตรงไอ้นี่ เริ่มแรกเนี่ยครับ มันจะมีให้เล่นหลาย PVP 5 คน PVP 3 PVP 2 PVP 1 แล้วก็ VS Bot ไอ้นี่ผมไม่รู้ ผมยังไม่เคยเล่น ไอ้ PVP อะไรเนี่ย แล้วก็มีสร้างห้องเล่นกันนะครับ เนี่ยครับ แต่ไม่มีคนสร้าง ก็เลยไม่มีนะครับ มีให้หลาย มาเริ่มแรกมันจะให้เล่น1 ต่อ 1 ก่อนนะครับ เล่นกับบอท ถ้าจำไม่ผิด นะครับ มันจะมี ของขวัญมันก็มีนี่ครับ ล็อกอินประจำเดือน เป็นให้เล่น พวกตัวละครอะไรแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นเติมครั้งแรกได้ตัวนะครับ ผมเติมไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ยไอตัวเขียวเนี่ย รู้เป็นหาเลย อีเวนต์ครับ อีเวนต์เล่น อันนี้เป็นวัน อีเวนต์วัน แบบไม่ได้ นี่ครับ ของใช้เพชร อันนี้ไม่รู้ต้องเล่นตัวเนี้ย ค่อยได้เนี่ย ค่อยได้ skin อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันมั้งครับ ต้องมีตัวก่อน ของเซลล์ของรถ นี่ตัวละครฟรีประจำวันนี้ มีแค่นี้ครับ มาดูนี่ครับ rune มันจะมีให้แต่ง rune ว่าตัวเองจะหา rune ซื้อเอาก็ได้ครับ หรือซื้อเอาแล้วมารวมเอา มันจะได้ rune ดีกว่า นี่ ผมรวมไม่ได้ rune ไม่พอเนี่ยรวมๆไปมันจะได้ดีกว่าไอ้นี่มันเป็นแบบแรก cooldown นะเดี๋ยวผมแลกให้ดู ใช้20โอ้ไม่แลกดีกว่าครับ แลกไปเถอะ มาได้เลยได้เลย นี่ครับมันจะได้ rune ดีขึ้น ส่วนอันนี้ก็ เป็นแบบ up skill ตัวอะไรเนี่ยครับ นะครับ เพิ่มดาวตัว สุดท้าย นี่ก็มาเปลี่ยนของประจำตัวอะไรแบบนี้มั้ง save ได้ครับตั้งค่าเอง ส่วนอันที่3ก็เป็นระบบ clan นะครับ นี่ครับ clan ผม JMT ผมไม่ได้เป็นหัว clan เพื่อนผมเป็นหัว clan ผมเป็นผู้ดูแลเฉยๆ ถ้วย clan มี20เล่นกับใครไม่เคยชนะเลยครับ มาดูอันที่3กัน อันที่3ก็จะเป็นอันดับนะครับ เนี่ยอันดับผมอยู่ที่1,000เนี่ย 1,200เนี่ย คะแนนอันดับมั้ง พอยอะไรเนี่ย ไอ้นี่ก็จะเป็นตัวครับคะแนนตัวว่าเปอร์เซ็นต์ในการเล่นของคุณเท่าไหร่ มันจะลดหลั่นกันไปเรื่อยๆครับแล้วแต่เราเล่นบ่อยเล่นมากแค่ไหน นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ 0.4 ฟีนิกซ์ผมก็จะเล่นโหดหน่อยนะครับ มาดูตรงร้านค้านะครับตัวละครก็เนี่ย มีเพชร ให้ซื้อเพชรแล้วก็ซื้อตังในเกม เกมนี้ตังเก็บง่ายครับเล่นแป๊บเดียวได้ นะครับแล้วจะมีเพชรแดงเข้ามาครับ เพชรแดงผมว่าเก็บซื้อรูนดีกว่า มาซื้อตัวบอกเลยครับ นะครับมีหลายตัวฮีโร่ ไปดูกัน2อัน นี่ครับรูนก็มาซื้อตรงนี้เอาเลือกเอาใช้ตังธรรมดาซื้อมันเป็นรูนกากๆครับต้องใช้เพชรแดงซื้อเนี่ยมันจะดีขึ้นมาระดับหนึ่งครับเนี่ยเพชรแดง ไปดูอันที่3เลยนี่ครับกรอบไอ้ตรงรูปเราอะครับ มีหลายขนาด เพชรหายากนะครับเกมนี้ไอ้นี่ก็เป็น ไอ้บัตรเพิ่มตังตอนจบเกมครับ แบบเพิ่มเป็นคูณ2อะไรแบบนี้ ไปดูกันต่อไป นี่จะมามันจะรีเป็นเรื่อยๆนะครับเป็นอีเวนต์ ให้เรากดผมกดไป กี่รอบวะ ผมมี1,000เพชรอะผมกดไปได้4ตัวครับ ได้4ตัว ปุยเนี่ยนี่ครับเติม เกมปล่อยเป็นไปก่อนครับ แล้วก็มาดูอันสุดท้ายกันนะครับ อีเวนต์เนี่ยมันจะเป็นโปรโมชั่นมาพร้อม มีหลายตัวครับนะครับ มันจะเปลี่ยนวนๆกันไปเรื่อยๆครับไอ้นี่เป็นมันจีอะไรมัน เดี๋ยวผมขอเลื่อนนี้ก่อน มาดูตรงหน้าเมนูเราบ้าง นะครับก็จะเนี่ยมันจะมีกรอบแบบนี้ครับ นะครับ เอารูปใส่ก็ได้ ตั้งชื่ออันนี้ก็จะบอกตัวละครนะครับอันแรกที่มันมีเลข20มันจะบอกตัวละคร ไออันที่2 skin อันที่3อาวุธครับว่ามีกี่อันมีเท่าไหร่ ผมมีตัว20ตัวครับ อันนี้คือ เป็นวิดีโออัด มันจะอัดให้เราครับ แต่ต้องดูในเกมเท่านั้นนะครับ อัดว่าเราเป็นไงดูคู่ต่อสู้ได้หมดครับ อันที่3ไอ รายละเอียดตัวไอเนี่ย ตัวละคร มานั่งอ่านได้ครับ อันที่3ก็เป็นเพื่อนครับ เพื่อน ชวนเล่นได้ครับกดรูปดาบ ข้างหลังมันจะแบบชวนเพื่อน เดี๋ยวกลับ ระบบเกมก็น่าจะมีแค่นี้ครับ นี่มันจะมีตามด้วยนะครับเนี่ย ตรงรูปดาบ เล่นไปมันก็จะเก็บถ้วยไปเรื่อยครับ ถ้วยอันนี้มันจะไม่มีวันลดนะครับ มาดูอันข้างบนครับที่มันเป็นโล่ดูเนี่ย อันที่3นับ นะครับอันที่3ที่มันเป็นรูปโล่เนี่ย เนี่ยครับมันจะมีให้มารับของอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราทำครบมันก็ได้ครับ นี่เก็บไอ้ตรงนี้แลกเอา skin ก็ได้ครับ แลก skin ฟรีผมแลกได้แล้วแต่มันยังไม่ใช่ skin ลิงอะไรแบบนี้ครับ คง skin ตัวเนี้ย นี่ครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เอง มี3อย่างครับมี ซื้อตัวเก็บไอ้นี่ซื้อตัวมันจะเล่นได้ประมาณทีละ2อันครับ ตั้งค่านี่ครับ music เนี่ย PvP hard อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยผิดครับ ไอ้นี่ music เนี่ย ภาพ จะเอาระดับไหนภาพสวยก็ hard ไปเลยครับ ผมเอาระดับกลางๆภาษามีภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยนะครับเกมเนี้ย เป็นเกมที่มันเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะขอแยกคลิปเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่ามันเล่นกันยังไง แต่คลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปแสดงการเล่นเดี๋ยวผมลงไปอีกคลิปหนึ่ง ครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเกม Age of Arenas นะครับ ชอบใจถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมลืมนี่อยากให้ผมทำอะไรในเกมอีลูน่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ อยากให้ผมทำอะไรไปตีบอสหรือยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดีช่วงเนี้ย ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกมาเดี๋ยวผมจะทำคลิป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ บาย